ครับ วันนี้เดอะไบต์ก็มี งาน อีเวนต์นะ Happy Pride Month ที่เดอะไบต์ก็มีเหมือนกันนะ ตรง ไอ้ตึก สยามก็มี มีทุกที่เลย เดือนมิถุนายนนะ
One, two, two.
อืม หน้าทางเข้า ข้างบน ข้างบนจะเป็นร่มสีๆอ่ะ โอ้มีแซลมอนย่างด้วย
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆก็โคจร ไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นมันสักดวง
ของกินน่ากินเยอะนะ
ดาวของฉันที่วาง
มีแหนม ห่อหมก
ดาวดวงนั้น
น่ากินหลายอย่าง
ไหนรู้ไหม ดาวที่เธอฉันว่างก็เหมือนกัน มีแสง ลอยตัว ดวงดาวที่คอยจะ ชีวิตอีกนั้น
ข้าวเกรียบก็มีนะ หลายสี
อยู่เพียงแต่ฉันจะ ชีวิต
ตรงนี้จะมี สีสันน่ะ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน
อยู่ เธอฉัน ฉันบอก สองดาวที่เห็นเธอ
พวก นมเย็น โอเลี้ยงเป๊ปซี่ก็มีนะ
ดาวแสง
แต่ว่าใครจะ มานั่งฟังเพลง พักผ่อนกัน ตรงนี้จะเป็น ชั้นล่างนะ บรรยากาศเป็นสีรุ้งอะ มี พรุ่งนี้อีกวันเดียวนะ สามถึงแปด มิถุนา ใครมีเวลาก็มาได้เลย เดอะไบต์